โอ้ย อองลองเด้อน้อง อองลองเด้อน้อง ไหว เบิ่งเลข 400 เลยนะครับ บอกกับ
บนฐานนะครับ นครผักขะนะครับ นี่คือนครผักขะนะพี่น้อง พี่เลี้ยงกำลังเตรียมบั้งไฟขึ้นฐานจุดนะครับ ในของฐานที่ 2 นะครับ คือฐานของนครผักขะนะครับพี่น้อง
แม่นเนาะ ครับ โอเค
สูงสูง ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลาย ทำคะแนนได้เยอะๆ เอาออกมาบอกว่า ก็ไปเรื่องท่องเขียวโบกสะบัดไปทุกงาน จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
นครผักขะครับ
แบบไหน แบบไหน สั่นขดดุ้มๆ บ่รู้มันจะเป็นรูปลักษณ์แบบใดนะครับ
นะครับ แหลมแล้ว
ลงตัวไหลนะครับ เบิ่งกัน เบิ่งกัน ดัน
ล่างไป
ยังดัน เพราะว่าถอดเร็วนะครับ องศาลง
ติดตามนะครับ นครผักขะ
มาเบิ่งกันลุ้นกัน
นครผักขะนะครับ
เอาพี่น้องเบิ่งไปฝ่าพื้นเดียวเลยนะครับเด้อ เบิ่งฝ่าพื้นเดียวนะครับ เบานะครับ เบาดี การเคลื่อนตัวแต่ละที่นี่ ถือว่าเคลื่อนช้ามากนะครับ
เอ้ย บ่ไปไสมาไสเลยนะครับ
260 ผ่านไป
ว้าย บ่มีสีคือๆ ในบ่บาด
ผมบอกพี่บอกน้องนะครับ ถ้าอยู่ในสภาพนี้นี่เชิงมือแน่นอนนะครับ
ว้าย เบาครับ เดี๋ยว มันบ่ไปไสมาไสเลยนะครับ เอ้ยเบาแห้งทันเลย โอ้ยขับเห็นกับตาโบเสือได้ดิ
สุดยอดนะครับ
ตาเปล่าเห็นหรอบ่ โอ้ยอองลองเด้อน้องอองลองเด้อน้อง ไหว เบิ้งเลข 400 เลยนะครับ
ต้องบอกพี่บอกน้องนะครับ บอกกับพี่กับน้องว่าแต่อยู่ในสภาพนี้
โอ้ยปวด
ฟัง 400บ่เอาก็ได้นะครับ
อ่ะ ยามเจ้าหันหัวพายสีไม้ลมโค้งเตา เจ้าอย่าลีฟังฝ่าวดาวย้อยจังคอยลง เมาดีเมาดี ครับ200นะครับผมไม่ได้หลายฮะ
เวลาในตอนนี้ 400ผ่านไป
400ผ่านไปแล้วนะครับพี่น้อง
เบอร์มาก
ยอดของมันบางหางนะครับนคร
แน่นอนขึ้นดี ลงดี มีรางวัล
ตาม
ตามลงมา เติม มันได้จะไหน
415 คะแนน
พี่น้อง
415 นะครับนครผักขะ
มาฟังมันกันนะ
บนผานะครับทีมงานชาละวันนะครับ
เดี๋ยวบังของชาละวันนี่มันใจบ่ครับ การคนไหนวันไหนเนาะ เรือพวกเดียวเลยครับ
ไปทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป
ชาละวันครับ ชวดไปบังลา
เอาลงมา
ชวดของการในท้ายนะครับชาละวัน
พี่ลี่ได้ไหมพี่น้อง
ของกีฟ้าเรียบร้อยนะพี่น้องบางหน่อยแค่ไหนโปรดติดตามนะครับชาละวัน
หมุนออกจากต้องนะครับ
หมุนออกจากตองแบบสุดยอดมากๆเลยครับ ชาละวัน 70ผ่านไปนะครับ
แบ่งระดับเด้อ ตอนนี้80แล้ว เป็นหูปูโม่นะท่านเด้อ
โอ้ยตกอีกแล้ว
เป็นแนวอื่นบ่ได้นะครับ เป็นหูกินกันมาลงชัดเจนนะครับนี่ในฝ่าเท่านี่ท่าน สบายใจนะครับนี่ในช่องนี้เลยนะครับนี่ฝ่าขาดตรงนี้ 300ผ่านไป
300ผ่านไป
เริ่มกระทบแล้วนะครับ ในช่องนี้เลยนะครับเด้อสบายๆนะครับตามลงมา ต้ม310คะแนน
310คะแนนนะครับ